ให้ชัดมันเจ็ดวันว่าเมื่อก่อนที่ ท้องที่เนี่ยมันอยู่ถ้าถ้าเป็นท้องที่บางซื่อไปถึงติดกนนบุรีนะครับ ไป เตาปูนประชาชื่นไม่มี ไปติดนนทบุรีแล้วก็ทางนู้นก็ไปติดติดลาดพร้าว ติดบางเขนท้องที่บางซื่อกว้างมาก
รองสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับรอง
เดี๋ยวพี่ออกมาค่อยคุยได้ไหม
ได้ได้ครับผม
ขอเวลา
ในโซเชียลมีการแชร์ประเด็นนี้กันเยอะนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่เราทราบกันดี เรื่องของบังมัดคลองตันกับคุณสันธนะประยูรรัตน์นะครับที่มีประเด็นกันไป สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจนมีการเข้าแจ้งความเรื่องการทำร้ายร่างกาย กันที่สน.ทองหล่อไปแล้วโดยคุณสันธนะเนี่ยมีการเข้าไปแจ้งความ ก็คงจะต้องจับตาดูนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยจะมีการเรียกตัวของบังมัดคลองตันและพวกเนี่ยมาสอบปากคำเมื่อไหร่ หลังจากที่มีการเออได้หลักฐานนะเห็นว่าคุณสันธนะเนี่ยเอาวงจรปิดเอาหน้าเอาคลิปต่างๆมอบให้กับพนักงานสอบสวนไปแล้ว จากที่ตอนแรกบอกว่าจะไม่แจ้งความก็ต้องตัดสินใจแจ้งความ เรื่องราวนี้แน่นอนว่าคนในแวดวงยุทธจักรนักเลงหลายคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นกัน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ท่านเรวัต นะครับท่านเรวัตนี่เป็นอดีตนายตำรวจแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือ คุณชัชเตาปูน นะซึ่งเป็นอดีตนักเลงเก่าที่อยู่ในเมืองหลวง ก็มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้และก็เล่าถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับคุณสันธนะ แล้วก็บังมัดคลองตัน แต่ที่พีคครับจริงๆอยากให้ดูคลิปให้จบนะเพราะว่าสิ่งที่พีคเนี่ยมันอยู่ท้ายคลิป คือ ลูกชายของคุณชัชเตาปูนเนี่ยได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับคุณพ่อ นะครับแล้วก็ถามกันในหลายประเด็นว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันยังไงเรื่องของเออคุณสันธนะเนี่ยเห็นว่ามีชัชเตาปูนเนี่ยถูกลากไปเอี่ยวว่าเอ๊ะรู้จักกับบังมัดแล้วเหมือนคุณสันธนะเนี่ยมาพูดอะไรที่ไม่เข้าหูให้ฟังหรือเปล่า ก็เป็นประเด็นไปก็คือเออคุณชัชเตาปูนเนี่ยถูกลากถูกโยงเข้าไปด้วย จนได้มีการออกมาเล่าถึงความสัมพันธ์นะแต่ที่ผมบอกว่าสิ่งที่พีคคืออะไรครับคือกลุ่มของเขาเรียกว่าบอดี้การ์ดหรือว่าคนที่ติดตามตัวของคุณสันธนะเนี่ยเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเห็นว่าคนตามเนี่ยเยอะมาก ปรากฏว่าคุณชัชเตาปูนเนี่ยเล่าที่มาที่ไปของคนกลุ่มนี้ให้ฟังครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้พูดอย่างตรงๆนะ ร้านเหล้า ก็ดีนะครับหรือว่า นักการเมือง หรือคนที่เขาจะต้องมีคนตามเพื่อความปลอดภัยของเขาอะนะ ก็จะต้องอะไรอ่ะ สอหอนะที่ออกจากเวลาราชการก็มารับจ็อบเสริมนะครับสอหอหรือว่าทหารตำรวจอะไรต่างๆที่จะมารับงานในส่วนนี้ก็มีเยอะ แต่ในส่วนของคุณสันธนะนี่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ คุณชัชเตาปูนบอกว่า คือวินมอเตอร์ไซค์นะคือวินจักรยานยนต์รับจ้างนะแล้วคุณชัชเตาปูนรู้ถึงขั้นว่าอยู่วินไหนด้วย เออรู้ถึงขั้นว่าอยู่วินไหนด้วยนะครับโดยในคลิปเนี่ยนะครับคุณชัชเตาปูนเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าตนเองเนี่ยรู้จักกับบังมัดคลองตันมานานพอสมควรแล้ว คือมีอะไรเนี่ยบังมัดก็จะมาขอความช่วยเหลือเพราะบังมัดนี่เขาอยู่ในแวดวงของวงการมวย นะครับก็เคยเจอกันแล้วก็รู้จักโดยเฉพาะเวลาช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย คุณชัชเตาปูนบอกก็ใช้บริการบังมัดคือให้เขาช่วยหน่อย นะส่วนคุณสันธนะนี่นะครับ เออตัวของ คุณชัชเตาปูนบอกว่าเคยได้ยินชื่ออยู่นะแล้วก็เหมือนเคยมาหาที่สยามรัฐเนี่ยหลายปีมากแล้วตอนนั้นเหมือนเขาบอกว่าจะลงเลือกตั้งแล้วขอให้ช่วย นะแล้วก็ไม่ได้เจอเด็กเลยเหมือนจะไปเจอกันอีกทีก็ที่ร้านร้านหนึ่งที่คุณชัชเตาปูนเนี่ยถูกเชิญให้ไปร่วมงานเหมือนจะเป็นงานเปิดร้านแล้วก็เหมือนไปเจอคุณสันธนะแล้วพอไปถึงเนี่ย คืออาบอบนวดเขาก็เลยกลับครับแต่เจอคุณสันธนะอยู่ที่นั่นนั่งอยู่แล้วก็มีการเข้ามาไหว้ทักทายสวัสดี ในส่วนของเออ กระแสข่าวที่เขาบอกว่า คุณชัชเตาปูนเนี่ยร่วมธุรกิจกับบังมัดคลองตัน นะครับโดยคุณชัชเตาปูนเนี่ยปฏิเสธเรื่องนี้นะครับบอกว่าไม่เคยร่วมธุรกิจอะไรกันเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอายุมากนะครับบังมัดเขาก็นับถือนะเวลามีอะไรเขาก็มาให้ช่วยหรือว่ามาให้ช่วยเคลียร์อะไรต่างๆนะครับส่วนไอ้เรื่องเหตุการณ์ตบหน้าเนี่ยที่สถานบันเทิงที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณชัชเตาปูนมองว่ามันต้องมีอะไรแหละที่ทำให้นักเลงอย่างบังมัดเนี่ยเหลืออด ไอ้คำว่าลูกผู้ชายนี่คือมันเสียอะไรก็เสียได้แต่เสียศักดิ์ศรีเนี่ยมันเสียไม่ได้ บังมัดเขาคงทนไม่ไหวครับตบหน้าเนี่ย ก็เสียแค่ค่าปรับ คุณชัชเตาปูนบอกนะอ่ะทีนี้อยากให้ลองไปฟังกันดูครับ มุมมองที่ตัวของเออ ครูพี่ป๊อปดรณัฐพงศ์ Property เนี่ยมีการไลฟ์สดและพูดคุยโดยเฉพาะช่วงท้ายอ่ะ หลายคนสนใจช่วงท้ายมาก นะว่าเอ๊ะ คุณชัชเตาปูนบอกว่าคนตามเยอะคุณสันธนะเนี่ย แต่คนที่ตามนี่ส่วนมากเนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง ที่ถูกว่าจ้างมานะจับมาแต่งตัวเท่ๆดีๆแล้วเอามาเดินตาม ลั่นกันเลยครับคนที่ได้ยินอันนี้คือลั่นทั้งโซเชียลว่าเฮ้ยจริงเหรออันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าเพราะว่าคุณชัชเตาปูนเป็นคนพูด นะเราก็ลองไปดูสิว่าบอดี้การ์ดคุณสันธนะแต่ละคนเนี่ยนะมาดเป็นยังไง ลีลาเป็นยังไงเขาก็มีคนติดตามแปลกหน้าแปลกตาบางครั้งก็ไม่ใช่คนเดิม นะครับอ่ะลองไปฟังครับ
สันธนะเขาอยู่ที่นั่นเขาอยู่นั่นก็เราก็ตามมารยาทเขายกเขามายกมือไหว้เราเราก็รับไหว้แล้วเราก็เดินออกมา
อืม ใช่ ครับ ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้แล้วเขาก็เดินตามมานั่งอีกอีกชั้นหนึ่งจากจากชั้นชั้นชั้นสองขึ้นไปชั้นสามอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย
ครับพ่อ ครับ
แล้วพ่อก็ไปเจอพวก
อืม
เฒ่าแก่เฒ่าแก่ต่างๆ
ครับ
เขาก็มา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 พูดคุยกันก็ถ่ายรูปร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับพ่อ
นั่นน่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็มีสำนักข่าว บางช่องช่องใหญ่เลยนะพ่อผมก็งงมากว่าเอาข่าวนี้มาจากไหน บอกว่า <laughs> ที่บังมัดเนี่ย รีบออกจากบ้าน ไปจับแก้มพี่สันธนะเนี่ยนะครับ
อ่า
เพราะว่า เหมือนกับ พี่บังมัดเนี่ยจะทำธุรกิจกับพ่อแล้วก็พี่สันธนะเนี่ยมาพูดไม่ดีเกี่ยวกับตัวบังมัดให้พ่อฟัง อ่ะเขาเขียนเป็นตุเป็นตะอย่างเงี้ยพ่อว่าไงบ้างครับ
ก็ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ถือสาอะไรหรอกนะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่อง
มันไม่มีเรื่องเลย
มันไม่ได้
ไม่มีเรื่องอะไรอย่างนี้เลย
ครับไม่ไม่ได้ไปถือสาอะไรเขาเพียงแต่ว่า
อืม
ข่าวมันไม่ใช่ไงมันเพราะเขาที่เล่าให้ฟังคือเจอเขาเมื่อประมาณสักปีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ ครับพ่อ อืม
แล้วก็มามาเจออีกทีก็ที่ ที่เขาเปิดอาบอบนวดอ่ะ
ครับพ่อ
ไปที่แรกนึกไปร้านอาหารก็ไปแล้วก็เจอแล้วแล้วแต่จากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยและอีกอย่าง
ครับครับ
ผมพ่อกับกับบังมัดก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรที่ที่ต้องไปทำร่วมกัน
อืม ครับครับ
บังมัดเขาก็อยู่ของเขา
เออ ครับ
เพียงแต่ว่าเราอายุมากเขาเขาก็นับถือ
ครับ คือ
นับถือกัน
ใช่พ่อชัดก็ยืนยันแล้วนะว่าพ่อไม่ได้มีธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างที่พูดกันไป
และแล้ว และอย่างบังมัดเขาก็อยู่ในวงการมวยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเขาก็อยู่ในวงการมวยของพวกเขาเนี่ย
อืม ครับพ่อ
เวลามีอะไรเขาก็
มาหาพ่อ
มามา แต่บังมัดเขาไม่เคยมามาหาเรื่องมามาอะไรแต่นอกจากมีพวกในวงการมวย
ไม่ ครับ
บางที เขามีปัญหาก็ก็ช่วยเคลียร์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆแล้วก็คือบางมัดเนี่ยนับถือพ่อ ถูกต้องไหม เออมีอะไรก็ยังมาให้พ่อช่วยเหลือด้วยซ้ำไป
ไม่ไม่ยังไม่เคยช่วยอะไรเขาเลยว่าไม่มี
ก็ ก็พูดง่ายๆก็คือเราก็เราก็รักกันน่ะใช่ไหมเออเขาก็เคารพพ่อ
อ่า
นะครับ แล้วโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพ่อคิดว่ายังมองยังไงกับกับเหตุการณ์นี้ที่พี่บังมัดเดินไปจับแก้มพี่สันธนะเนี่ย
เขามันก็คงจะมีอะไรที่มันเหลืออดนะ
อืม ถ้าถ้าไม่เหลืออดคงจะไม่เกิดขึ้น
คงไม่ขนาดนั้นหรอก
ครับ
คงมีอะไรที่เหลืออดบางที
อืม
คนเราเนี่ยถ้ามัน โดน โดน กลั่นแกล้งโดนโดน
ครับ
โดนเกเรหนักๆเข้ามันก็คงทนไม่ไหวอ่ะ
ครับ เรื่องราวที่จะทำให้นักเลงเหลืออดได้เนี่ย มี อะไรบ้างครับพ่อ
ก็เราอย่างอย่างถ้าที่ที่ฟังเขาสัมภาษณ์เนี่ยนะ
ครับ
ว่า พรรคพวกเขาเป็นเป็นรับเป็นเป็นเป็นกาดให้ที่ตรงนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะพ่อก็ไม่รู้นะไม่
อืม เอกมัยครับแถวเอกย่านเอกมัยครับ
เอกมัย ไอ้ตรงนั้นที่เป็นเป็นผับอะไรอ่ะ
ใช่ครับพ่อ
ไม่รู้เลยใช่ว่าไม่ไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยรู้เรื่อง
อืม ผมก็ไม่เคยพ่อผมผมก็ไม่สันทัดเหมือนกันเขาเรียกว่าเอกมัย
นั่นนั่น ไอ้เรื่อง ไอ้มันเรามันพ้นวัยมานานแล้ว
<laughs> ครับพ่อ
ก็
อืม
ก็เลยไม่ไม่ก็ ฟังฟังแต่สัมภาษณ์ว่า
อืม
มันเป็นอย่างเนี้ยจะไปจะไปยึดเขาอะไรเขาก็นะ
อืม
แล้วมันก็เลยทนกันไม่ได้
ครับอืม
คนเราผู้ชายอ่ะมันเสียอะไรก็เสียได้มันเสียศักดิ์ศรีก็คงเสียไม่ได้
ครับ เสียหน้าคงเสียไม่ได้
นะครับ
ครับ
นั่นน่ะ
แล้วจากเหตุการณ์นี้ฮะพ่อ ใครได้ใครเสีย
เพราะมันรู้นะ
ครับ
ว่าใครจะได้ใครจะเสียแต่
อืม
ถ้าที่นั่นอ่ะบางไม้เขาคงทนไม่ไหว
ครับ
แต่นี้ก็อาจจะเป็นคน พูดจารุนแรงผงผาง
ครับ
อาจจะด้วยความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยผมพ่อมองนะผ
อ่าครับครับ
ู้ชายอ่ะ
ครับ
ก็ก็ถ้าผิดก็ยอมรับผิดอ่ะก็ให้ไปแจ้งความสิ
ครับ
ก็แค่นั้นเองก็จับไปก็เสียค่าปรับ
ครับ
ไอ้ตบหน้ากันมาแค่เสียค่าปรับ
ถ้าตบตบหน้านี่เสียเท่าไหร่อะพ่อห้าร้อย
ก็เห็นว่าอย่างนั้นนะประมาณนั้นใช่ไหมประมาณนี้
ครับครับครับ อืม พี่บังมัดแกบอกว่าถ้าเสียห้าร้อยนี่จะตบอีกสักสิบทีก็ยังยังไหว <laughs> อืม แล้ว
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ